เรื่องการประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทู สวัสดีครับเด็กๆ มีเด็กๆถามทีทูมาหลายคนเลยว่า วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์มีอยู่มากขนาดไหน โอ้โห เด็กๆครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์มีมากเลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างอุปกรณ์นะ เด็กๆ มีทั้งกรรไกร ด้าย คีม ปากกาเมจิก ส่วนวัสดุในรูปก็มีซังข้าวโพดที่ย้อมสีต่างๆ สำลี ใบไม้แห้ง และหญ้าแห้ง นี่ก็เป็นวัสดุนะครับ กระดาษสีต่างๆ เชือก เกสรสำเร็จ และเอ็นสีต่างๆ นอกจากอุปกรณ์แล้ว เด็กๆ ก็ต้องมีวัสดุ และเด็กๆ ก็ควรเลือกวัสดุให้เหมาะกับของที่จะประดิษฐ์ด้วยนะ ทีทูจะบอกเด็กๆให้ว่าถ้าจะประดิษฐ์ของเล่น อย่างเช่น ตุ๊กตากระป๋องตัวนี้ เด็กๆ ควรเลือกวัสดุที่ไม่แตกได้ง่ายๆ ไม่เป็นของแหลมคม และมีขนาดพอเหมาะกับงาน และถ้าเด็กๆ ประดิษฐ์ของใช้เหล่านี้ เด็กๆ ก็ควรเลือกวัสดุที่แข็งแรง ทนทานต่อการใช้งาน และมีขนาดพอเหมาะกับงาน ส่วนการประดิษฐ์ของตกแต่งสวยๆแบบนี้ ก็ต้องเลือกวัสดุที่มีสีสัน รูปทรงแปลกตา และมีลักษณะสวยงามนะครับ เด็กๆ ถ้าเด็กๆ เอาคำแนะนำของทีทูไปใช้ รับรองว่าได้งานประดิษฐ์มีคุณภาพแน่นอน ทีทูต้องไปแล้วนะ สวัสดีครับ